เกมเมอร์ปู่นินในไทยรวยมาก สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับก็มาทักทายเพื่อนๆกันในวันจันทร์วันนี้นะครับก็ผมหายไปในตัวช่อง aconztv ไปแบบ สอง วันเต็มๆเลยนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพราะว่าหลบบ้านนะครับหลบบ้านภาษาใต้ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือกลับบ้านเกิดอะไรประมาณนั้นแหละนะครับกลับบ้านผมเองเป็นคนจังหวัดพังงานะครับอยู่ท้ายเหมืองก็หลบบ้านไปขอทักทายเป็นภาษาใต้กันหน่อยแล้วกันก็ลบบ้านไปตั้งแต่มาในวันฮัทตอนค่ำนะครับกว่าจะถึงภูเก็ตก็เกือบเกือบเที่ยงคืนล่ะเป็นเช้าวันไม่ของวันศุกร์นะครับพอดีญาติแต่งงาน นะครับญาติแต่งงานก็เลยต้องลบไป แล้วก็เพิ่งกลับมากรุงเทพก็ขำๆวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ <laughs> โอเคครับทุกทีไม่ค่อยได้พูดภาษาใต้เยอะขนาดนี้นะครับก็ถ้าหากใครที่เป็นพี่น้องเกมเมอร์ที่อยู่ในจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่อยู่แล้วมาเห็นผมพูดภาษากลางแบบนี้บางทีก็พอที่จะรู้นะครับว่าไอ้ไอ้สำเนียงแบบนี้มันเป็นคนพังงาภูเก็ตกระบี่หรือเปล่านะครับก็เรียกว่าถูกแล้วนะครับแต่ถ้าพี่น้องเกมเมอร์ที่เป็นคนภาคกลางนะครับหรือว่าจะเป็นภาคอื่นๆก็ตามพอมาเห็นผมพูดภาษากลางเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ๊ะไอช่องนี้ทำไมมันพูดภาษาดูแล้วไม่ค่อยจะชัดชัดสักเท่าไหร่นะครับดูแบบมันไม่ค่อยมีหางทรงหางเสียงอะไรแบบนั้นนะครับอย่างเช่นคำอะไรเดียที่ผมชอบพูดแล้วโดนเอาไปแซวกันใช่ไหมครับอย่างเช่นคำว่า Xbox นะครับ A เป็น Air อะไรแบบนี้นะ Steam Deck อะไรแบบนี้อ่านะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของผมไปแล้วนะครับประมาณนั้นจะบอกว่าลิ้นกงลิ้นไก่สั้นก็ไม่ได้ว่ากันนะเพื่อนๆเพราะโดนล้อหรือว่าโดนเอาไปนู่นไปนี่กันจนแบบสนุกหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวเกราะนะครับที่ทำให้ผมเองก็สามารถที่จะมีอะไรภูมิคุ้มกันนะครับกับการที่จะโดน สิ่งต่างๆที่จะเข้ามา กัดกร่อนนะครับในการที่เราเองจะทำเกี่ยวกับเรื่องของช่อง YouTube นะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับในเมื่อเราเปิดรับความความคิดเห็นนะครับกับเหล่าพี่น้องเกมเมอร์มันก็จะต้องเป็นธรรมดาที่จะต้องมีทั้งคนชอบหรือคนไม่ชอบนะครับที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่มีเหตุผลนะครับเราก็ต้องรับให้ได้นะครับกับสิ่งที่จะโดจะประดังเข้ามาในตรงส่วนนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องเกมเมอร์นี่แหละนะครับที่ช่วยขัดเกลานะครับหรือว่า สร้างให้ผมเองมีเลเวลนะครับ level up เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการทำคลิปแต่ละคลิปแล้วก็สิ่งที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละคลิปนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยจริงๆนะครับโอเคคราวนี้เรามาเข้าสู่ตัวเนื้อหาวันนี้กันดีกว่าเรียกว่าคุยกันแบบสบายๆต่อเนื่องจากอ่าเรียกว่าเป็นการต่อยอดแล้วกันนะครับในตัวคลิปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมเองได้ปล่อยไปกับตัว Nintendo ทรี ดี เอส นะครับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาที่มีราคาที่แพงมากจริงๆกับในช่วงเวลานี้นะครับกับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งอพอผมมาได้เห็นกับตัวข้อมูลต่างๆที่เพื่อนๆพี่น้องเกมเมอร์เข้ามาคอมมงคอมเมนต์นะครับก็โอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาและสิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะว่าถ้าหากคุณ เป็นเกมเมอร์นะครับที่เกิดในยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับก็ต้องบอกนะครับว่า Nintendo มันอาจจะอยู่ในสายเลือดนะครับของเพื่อนๆแทบจะทุกคนอยู่แล้วถึงแม้ในปัจจุบันบางคนอาจจะไม่ได้เล่นเกมของทางฝั่ง Nintendo มากสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริดตัวล่าสุดอย่าง Nintendo Switch นะครับผมก็เชื่อจริงๆนะครับว่ามันอยู่ในสายเลือดแล้วแทบจะไม่ต้อง ไม่ต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะครับแค่มองตาก็รู้ใจประมาณนั้นนะครับว่าอ่ะเกมมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับมันสามารถทำให้เราเองนั้นหวนกลับไปนึกถึงในอดีตที่เราเคยเล่นเกมต่างๆของทางฝั่งปูนินในยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวแรกของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอย่างเช่นตัว Famicom นะครับหรือว่าจะเป็น Super Famicom หรือถ้าหากเป็นตัวเครื่องเล่นเกมพกพาก็อย่างเช่นตัวเกมบอยแบบนี้นะครับดังนั้นไม่แปลกใจเลยนะครับว่าที่ทุกคนยังคงเก็บเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไม่ใช่คอนโซลดิเครื่องเล่นเกมพกพานะครับของทางฝั่งปูนินอย่าง Nintendo 3DS ตัวรุ่นสุดท้ายนี่แหละนะครับของทางฝั่งปูนิน Generation 3DS ที่เก็บเอาไว้และไม่ยอมขายออกสู่ตลาดนะครับยังคงเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับส่วนหนึ่งผมเองมองเอาไว้นะอันนี้เป็นความคิดเห็นของผมก็คือในเรื่องของตัวเทคโนโลยีหรือว่าตัวฟังก์ชันที่เรียกว่าระบบ ทรี ดี นั่นเองตัวการเล่นเกมแบบสามมิติที่มันโดนใส่เข้ามาในตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้นะครับที่มันสามารถใช้งานได้จริงเล่นได้จริงนะครับและก็สนุกได้จริงถึงแม้บางคนจะบอกว่ามันก็ปวดหัวนะแต่บางคนก็สามารถที่จะปรับตัวเล่นกับตัวระบบสามมิติของมันได้นะครับซึ่งในตรงส่วนนี้แหละผมมองว่ามันน่าจะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเลือกที่จะเก็บเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนเครื่องเล่นเกมพกพาตัวรุ่นนี้เอาไว้อยู่ในมือนะครับและไม่ยอมปล่อยออกไปนะครับขายออกไปในตลาดนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าอ่าเป็นตัวที่วัดได้เลยนะ <laughs> ว่าคุณคือแฟนพันธุ์แท้ปู่นินกันจริงหรือเปล่านะครับเพราะบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะครับเดี๋ยวตัวเกมต่างๆเนี่ยมันก็คงจะ port ให้กับตัวเครื่องเล่นเกมตัวต่อไปใน generation ต่อไปนะครับแต่พอได้เห็นตัวข้อมูลที่ได้มีการพูดคุยกับทางร้านเฮียหล่อนะครับที่ทางร้านโอคอเนอร์ที่ห้างมาบุญครองก็จะได้เห็นตัวข้อมูลกันแล้วนะครับว่าเหตุผลอะไรทำไมราคาเครื่องเล่นเกมพกพา 3DS ตัวนี้ราคามันถึงแพงและถ้าหากราคามันจะลงนะครับมันจะลงเพราะอะไรนะครับก็จะได้รับรู้ข้อมูลกันไปตรงส่วนนั้นอยู่แล้วเพราะตรงส่วนนี้มันเป็นข้อมูลมาจากทางผู้ประกอบการเลยนะในทางฝั่งของผู้ที่เขา ทำ business ทางด้านวงการวิดีโอเกมนะครับซึ่งเราเองก็ต้องบอกนะครับเราเองแบบเป็นเกมเมอร์ส่วนมากจะอยู่ในทางฝั่งของผู้บริโภคหรือว่าทางฝั่งผู้เล่นนะครับหรือบางคนก็จะบอกว่าผมเองก็เป็นพ่อค้าด้วยนะแต่ถ้าถามว่าเป็นพ่อค้าแบบอย่างมืออาชีพหรือว่าอย่างจริงจังหรือเปล่าล่ะเอออันนี้ก็อาจจะบอกว่ามันก็คงจะตอบได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่นะครับเพราะเราเองก็อาจจะบอกว่ามันคือมือสมัครเล่นละนะครับขายขายก็ก็เก๊กๆอะไรกันไปใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้มาจากทางพี่หล่อที่เขา อยู่ในแวดวงของการทำมาค้าขายอยู่ในธุรกิจของทางด้านวงการวิดีโอเกมมาอย่างยาวนานเลยนะครับเราก็จะได้เห็นข้อมูลทั้งสองด้านและเอามาเปรียบเทียบกันว่ามันเป็นไปตามนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งพอมาดูแล้วเออมันก็ไม่ได้มีราคาที่แบบโอเวอร์หรือว่าเวอร์กันไปแบบที่ไม่มีอะไรมาอ้างอิงนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆเห็นข้อมูล กับตัวคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ในตัวคลิปล่าสุดนี่แหละที่ผมเอายกตัวอย่างมาบางคอมเมนต์แล้วกันนะครับก็เป็นที่ทำให้ผมเองนั้น ก็ตกใจเหมือนกันนะเฮ้ยมีถึงขนาดนี้เลยเหรอนะครับเพราะบางคนเนี่ยเก็บเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพา three D S ตัวนี้ไม่ได้แบบเครื่องสองเครื่องเหมือนกับผมนะครับเนี่ยอย่างเช่นคุณยันชาร์จชาร์เจอร์นะครับถ้าพูดชื่อผิดอะไรก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเขาก็บอกเลยนะนี่ ดีนะเก็บสะสมไว้ถึงหกเครื่องโอ้โหหกเครื่องไม่รู้เก็บกันยังไงนะครับขนาดผมเอง สองสาม เครื่องเนี่ยยังแบบไม่มีเวลาที่จะมาเปิด test แล้วนะอ่าอย่างคุณพีซนะครับอ่าที่บ้านมี สองสาม เครื่องอ่าอันนี้ก็ปกตินะครับสำหรับสายสะสมหรือว่าสายเก็บนะอ่า สองสาม เครื่องถือว่าเป็นอ่าไม่ได้เป็นอะไรที่อ่าผิดแปลกไปสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีมากกว่าสามเครื่องเนี่ยถือว่าเฮ้ย เริ่มที่จะ เริ่มคลั่งไคล้หนักๆแล้วนะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้นะครับอ่าคุณ วี เอ็กซ์ นะครับผมมี New three D S เอ็กซ์ แอล นะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นรุ่น Limited Edition ด้วยนะครับ Fire Emblem นะครับ Majora นะครับ Hyrule นะครับมือหนึ่งโอ้โหมือหนึ่งงานเกรด วี จี เอ เข้าไปอีกนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าไปส่งอ่าตีเกรดด้วยอีกหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่มีราคาสูงแล้วล่ะนะครับกับในตอนนี้ คุณศิวัฒน์นะครับร้านเฮียอยู่แถวไหนอยู่มาบุญครองนะครับชั้นที่ทำพาสปอร์ตนั่นแหละอยู่ทางฝั่งนั้นเลยนะครับ คุณจรันนะครับผมซื้อมา สองสาม วันก่อนใน Facebook เขาขายกันอยู่ หกถึง เจ็ด เค นะครับก็คือ หกพัน ถึง เจ็ดพัน นะครับเครื่องก็พุ่งไป เก้าจุดห้า ถึง สิบสอง เค โอ้โหไม่รู้ว่ามาดูคลิปของช่อง aconztv หรือเปล่านะครับราคาเลยพุ่งไปแบบนั้นนะครับผมได้มา หกจุดแปด เค สภาพสวยแต่ไม่มีกล่องจริงๆเขาขาย เจ็ดจุดเก้า เค ผมต่อเหลือ หกจุดแปด นะครับก็เหลือลดลงไปเกือบพันแล้วนะระดับพันบาทอ่ะยังไม่นับตัว limited กับงานกล่อง blah blah อีกนะพุ่งไป สิบสอง ถึง ยี่สิบ เค แพงกว่า Nintendo Switch สอง ที่กำลังจะออกด้วยซ้ำโอ้โห จริงจริงจริงอันนี้ อ่าคุณสลันโอ้โหอันนี้ผมเข้าใจเลยนะครับหัวอกคนที่แบบเหมือนกับขายหมูหรือเปล่าอันนี้ก็มันก็พูดยากจริงๆนะครับเมื่อก่อนปล่อยไปสองเครื่อง limited ทั้งสองเครื่องเลย ห้าพันห้าร้อย กับ หกพัน โอ้โห จี๊ดนะครับจี๊ดจี๊ดจี๊ดเอานะนะครับอย่างน้อยก็ขายได้ในราคาที่ไม่ได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินละนะครับอืม อ่าคุณ มิสเตอร์ X ผมมีแค่ three D S ตัวเล็กอ่าตัวเล็กก็ได้นะครับอืมก็ได้อืม อ่าคุณ พี วาย ปีที่แล้วขายเครื่อง New ที ดี เอส เอ็กซ์ แอล หกพันห้าร้อย บาท คุ้มอยู่โอ้โหคุ้มแน่นะครับผมเชื่อว่าดีไม่ดีบางคนซื้อมาในราคานี้แหละนะครับและเล่นต่อไปได้อีกตั้ง สองสาม ปี แล้วก็ขายในราคาเดิมได้อีกนะครับโอ้โหมันจะมีเครื่องเล่นเกมสักกี่ตัวนะครับที่ซื้อมาเล่นก่อนได้ สองสาม ปี แล้วขายกลับได้ยังได้ในราคาเดิมนะครับโอ้โห <laughs> คุ้มคุ้ม อ่าคุณเกวินนี่นะครับอ่าบางคนบอกที่นู่นนี่นั่น New ที ดี เอส New ทู ดี เอส ราคาแค่ สามสี่ พันเองผมนี่อยากให้เขาเอามาขายเลยไอ้พวกบอกไม่แพงปั่นราคาชอบพูดแต่ไม่เห็นบอกว่าที่ไหนขาย <laughs> ถ้ามันถูกจริงรับมาขายก็ได้กำไรละมีแต่พูดเช็คที่ไหนก็แพงผมได้มาก็แพงปีสองพันยี่สิบห้าราคาเอาเรื่องมากสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรืองานกล่องไร้รอยแพงมากขึ้นหมื่นจริงๆยิ่งมีตัวโปเกมอนเข้าไปอีกใช่ไหมครับโอ้โห เอออันนี้ก็พูดยากนะเพื่อนๆเพราะบางคนเนี่ย อ่าไม่ได้มีเวลาในการลงพื้นที่ใช่ไหมครับในการพบปะในสู่โลกของความเป็นจริงในด้านวงการวิดีโอเกมนะครับก็เลยจะต้องใช้ในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลเสพข้อมูลในทางด้านสื่อโซเชียลแหละนะครับแต่ถ้าคนไหนที่ดูช่อง aconztv เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะไอสิ่งที่ผมพูดพูดเนี่ยบางครั้งมันก็มาจากข้อมูลที่ผมลงพื้นที่ได้ไปพบปะเพื่อนๆได้ไปพบปะผู้ประกอบการต่างๆนะครับแล้วก็เอาตัวข้อมูลตรงส่วนนั้นเอามาแชร์เอามาบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับบางคนก็บอกเอ้ยมันจริงเหรอมันใช่เหรอแต่ถ้าคนไหนที่ติดตามช่อง aconztv ก็จะรู้อยู่แล้วนะผมลงพื้นที่นะครับแทบจะทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับในการเข้าไปหาข้อมูลต่างๆเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับแล้วก็จะได้เอามาพูดคุยกันในการให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับหรือว่าอัปเดตนั่นแหละนะครับอ่า อืมก็เรียกว่าตัวข้อมูลต่างๆนะครับที่เพื่อนๆเข้ามาพูดมาแชร์กันมันก็อยู่ในลักษณะแบบนั้นจริงๆนะครับว่า Nintendo ที ดี เอส นะครับมันราคาสูงจริงๆกับในช่วงเวลานี้นะครับแต่ต้องวงเล็บไว้นิดนึงนะการลงทุนมีความเสี่ยงถ้าหากใครที่จะไปในสายนั้นนะครับแต่เหตุผลต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้ที่ในตัวคลิปล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันศุกร์นะครับว่าเหตุผลที่ราคามันพุ่งถ้าราคามันจะลงมันจะลงเพราะอะไรนะครับอันนี้แหละพอเลยพอที่จะบอกได้อย่างเต็มปาก บ้างแหละนะครับว่าพี่น้องเกมเมอร์ในประเทศไทย นะครับที่เป็นแฟนปู่นินนะครับ อย่างแท้จริงหรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ได้นะครับที่คุณเก็บเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาอย่าง ที ดี เอส ไว้อยู่ ราคามันแพงแล้วนะ อ่าแล้วคุณก็คงจะร่ำรวยจาก <laughs> การครอบครองเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพา ที ดี เอส ได้ด้วยเช่นกันแต่ถ้าครอบครองเพียงแค่เครื่องสองเครื่องก็คงจะไม่ได้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนนะครับต้องแบบบางท่านนะครับโอ้โหหกเครื่องนะครับหรือดีไม่ดีมากกว่านั้นนะครับมากกว่านั้นนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามีนะครับมีนะครับบางคนเนี่ยครอบครองไว้แบบเป็นสิบเครื่องยี่สิบเครื่องนะครับเพราะอย่าลืมว่าในตลาดที่มันดาวดาวนะครับไม่มีใครสนใจอะไรแบบนี้โอ้โหราคาเนี่ยบางทีได้มา สองพัน สามพัน นะครับเอออย่างเช่นตัวเนี้ย ผมได้มานะครับผมจำได้เลย ตัว Nintendo ทรี ดี เอส เนี่ยผมซื้อมือสองต่อมาด้วยนะสภาพก็ถือว่ายังสวยล่ะ สองพัน หน่อยๆเอง นะครับ สองพัน หน่อยๆของได้ในยุคเวลานั้นที่ราคามันถูก นะครับแต่พอมาปัจจุบันเป็นไงอ่ะโอ้โห ซีดเลยนะครับซีดเลยอ่ะโอเคครับสำหรับวันจันทร์วันนี้ก็มาทักทายกันประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตัวคลิปต่างๆที่จะออกมากันในสัปดาห์นี้ก็ค่อยมาอ่าพูดคุยกันในอีกแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับวันนี้ก็พูดคุยกับตัวการต่อยอดมาในตัวคลิปวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่กันอีกเช่นเคยกับในตัวคลิปนี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ